เป็นหนุ่มใหญ่ชาวอิตาเลียนโรเบโต เดแชร์บี้สารงานต่อจากแกรมพอตเตอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมครับระยะเวลาไม่ถึง 1 ปีครับในการปรับเปลี่ยนไบรตันให้ยกระดับขึ้นมาและดีขึ้นกว่าเดิม เฉลี่ยออกมาแล้วในแต่ละเกมเนี่ยไบรตันครองบอลได้มากถึง 60% ครับมิติการเข้าทำในยุคของเดแชร์บี้เนี่ยแหละครับที่เข้ามายกระดับให้ไบรตันกลายเป็นทีมที่เล่นสนุกมากขึ้น
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับไว้เข้ามาแล้วเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ก่อนเลยแล้วกันครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Main Stand Thailand ของเรานะครับกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 700,000 sub แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีฟีเจอร์ Super Thanks นะครับที่จะสามารถสนับสนุนโดยตรงให้กับช่องทางของเรานะครับซึ่งต้องขอขอบคุณที่ donate กันเข้ามาหลายคนมากนะฮะขอบคุณมากๆครับอย่างเช่นคุณสากยมุนีนะครับ179 บาทครับจากตอนของบาเบเด้นะครับหรือคุณธนกิจนะครับ donate มา100 บาทครับจากตอนของเชฟเชนโก้ครับแล้วก็มีคุณเทียนทินันนะครับที่ donate มา200 บาทครับจากตอนของเควินเดอบรอยนะครับยังมีคุณลีโอลีแอลนะครับ 9.99 US ดอลลาร์นะครับขอบคุณมากๆครับก็เป็นในตอน Long Play นะครับเป็นเรื่องยาวของเรานะครับซึ่งรวบรวม 9 เกมดาร์บี้แมตช์ที่น่าสนใจนะครับขอบคุณมากๆครับยังมีคนอื่นๆอีกนะขอบคุณด้วยจากใจนะครับถ้าอยากสนับสนุนโดยตรงครับกับช่องทางของเราครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเนาะจะได้ผลิตคอนเทนต์สนุกๆชื่นชอบแบบนี้ออกมาให้กับทุกคนได้ชื่นชมในทุกๆวันนะครับ จบเกมในรอบรองชนะเลิศในศึก FA คัพไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราทราบแล้วครับว่านี่คือการเข้าไปสู่นัดชิงของแมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดนะครับแมนซิตี้เนี่ยผ่านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้สบายๆครับส่วนปีศาจแดงเนี่ยนะครับกว่าจะฝ่าด่านทีมคู่แข่งมาได้ก็ต้องลุ้นไปถึงการดวลจุดโทษซึ่งคู่แข่งของเขาก็คือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับว่าเป็นหนึ่งในทีมที่น่าสนใจมากๆครับ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงต้นฤดูกาลอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าแกรมพอตเตอร์นั้นย้ายไปคุมเชลซีแต่ปรากฏว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับเพราะไบรตันได้กุนซือคนใหม่เข้ามาเป็นหนุ่มใหญ่ชาวอิตาเลียนโรเบโตเดแชร์บี้และก็สารงานต่อจากแกรมพอตเตอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ยกระดับขึ้นมาจนไบรตันนั้นณปัจจุบันเนี่ยนะฮะอยู่ในอันดับเลขตัวเดียวอย่างเสถียรและมั่นคงครับ วันนี้ครับพามาติดตามชีวิตของโรเบโตเดแชร์บี้กันหน่อยครับกุนซือชาวอิตาเลียนคนนี้ครับเป็นใครมาจากไหนแล้วทำอย่างไรครับที่ยังสามารถทำให้ไบรตันนั้นยังคงบินสูงบนตารางศึกพรีเมียร์ลีกครับผมเล่าแบบคร่าวๆนะครับเดแชร์บี้เป็น นักฟุตบอลอาชีพครับแล้วก็เคยอยู่ในชุดเยาวชนของเอซีมิลานด้วยนะครับเพียงแต่ว่าไม่สามารถขึ้นมาแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ได้ก็ต้องย้ายออกไปเล่นให้กับทีมอื่นๆครับอาจจะเป็นทีมอยู่ในระดับลีกรองๆครับทั้งเซเรียบีเซเรียซีรวมแล้วนะครับ4ฤดูกาลอย่างไรก็ตามครับเขายังมีโอกาสที่ได้ขึ้นมาเล่นอยู่ในเซเรียอาอยู่ระยะเล็กๆนะครับกับสีเสื้อของนาโปลีจนย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆที่โรมาเนียครับแล้วก็อยู่กับทีมยักษ์ใหญ่อย่าง CFR Cluj ได้แชมป์ของลีกโรมาเนียเนี่ย2สมัยนะครับก่อนที่จะเลิกเล่นในปี 2013 ครับและเส้นทางของการเป็นโค้ชก็เริ่มต้นในปีนั้นแหละครับเดชบี้มาฝึกปรือวิชาแล้วก็เริ่มต้นกับทีมเล็กๆครับเป็นทีมสมัครเล่นครับถ้าเทียบระดับก็อยู่ในเซเรียดีครับทีมนั้นมีชื่อว่า ดราโฟบอริโอครับแล้วก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์ครับพัฒนาตัวเองสร้างผลงานไปเรื่อยๆจนได้มีโอกาสขึ้นไปคุมทีมชื่อดังหลายทีมครับฟอจจา ปาเลโม เบเนเวนโตแต่ที่ได้รับการชื่นชมและมีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือตอนที่คุมซาสโอโลครับเขาถูกจับตามองว่าเป็นกุนซือยุคใหม่ครับทำทีมด้วยสไตล์เกมรุกมีแนวทางการครองบอลที่เหนียวแน่นซึ่งมีการเปิดเผยนะครับว่าแบบอย่างหรือตัวอย่างที่เดเชบี้นั้นเรียนรู้และศึกษาก็เป็นกุนซือในระดับชั้นบรมครูครับเขาพาซาโซโลนั้นสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับจบอันดับ 8 ของกันโชซิราเนี่ย2ฤดูกาลติดต่อกันนะครับพร้อมกับทำสถิติเยอะแยะมากมายครับด้วยวิธีการเล่นและแท็กติกที่น่าสนใจโดยเฉพาะในซีซั่น 2020-21 นะครับซาโซโลเป็นทีมที่สร้างสถิติครองบอลเฉลี่ยต่อนัดได้ถึง 61% นะครับและนักเตะสัมผัสบอลรวมกันได้มากถึง 29,165 ครั้งซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดในบรรดา 20 ทีมของเซเรียอาถ้าจะเอาแบบผลงานที่มันเป็นรูปธรรมนะครับเดชบี้เนี่ยแหละครับที่เป็นคนปลุกปั้นนักเตะหลายคนของซาโซโลอย่างเช่นโดมินิโกเบราดีหรือมาเรโอโลคาเตลลี่ครับที่แจ้งเกิดขึ้นมาจนก้าวไปถึงการติดทีมชาติอิตาลีทั้งสองคนแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้ครับว่าเขามีแบบอย่างเขามีไอคอนที่เรียนรู้และศึกษาครับถ้าจะเค้นออกมานะครับสองชื่อหลักๆครับที่เดชบี้นั้นให้ความเคารพมากๆก็คือมาเซโล บิเอลซาครับและเป๊ป กวาร์ดิโอลาในรายของบิเอลซ่านะครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เดชบี้นั้นแยกทางกับปาเลโมตกงานอยู่ครับว่างงานอยู่เขาเคยส่งข้อความครับไปหาบิเอลซ่าซึ่งตอนนั้นน่ะคุมทีมลีลอยู่นะครับอยู่ในลีกเอิงแบบอยากต้องการเข้าไปเรียนรู้ศึกษาขอเข้าไปดูงานได้ไหมครับในสโมสรของลีลปรากฏว่าเบียลซ่าตอบรับครับแล้วก็เชิญเดชบี้นั้นเข้าไปศึกษางานที่ลีลเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณ1สัปดาห์ครับแล้วก็เปิดกว้างมากๆครับเป็นช่วงเวลา1สัปดาห์ที่เขาได้เรียนรู้จากกุนซือระดับบรมครูซึ่งทางเดชบี้เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าเคารพและให้เกียรติทางเบียลซ่ามากๆครับนี่เป็นหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จักมาในวงการฟุตบอลเขาเป็นโค้ชผู้ยิ่งใหญ่ที่มอบโอกาสให้กับโค้ชที่อายุน้อยและไร้ประสบการณ์อย่างผมและสำคัญครับเป็นคนที่ให้เกียรติคนด้วยครับเดชบี้เล่าว่าเบียลซ่าเนี่ยดูแลเขา เหมือนกับเป็นยอดกุนซือคนหนึ่งนะครับเขาเปรียบเทียบว่าเวลาพูดคุยกับเบลซ่านะครับมันเหมือนกับว่าเขานั้นอยู่ในระดับแบบโค้ชที่ยิ่งใหญ่อย่างหลุยส์ฟานกาลหรือโชเซ่มูริโญ่อย่างไงอย่างนั้นเลยครับผมมีความรักให้เขาอยู่เสมอเดแซร์บี้บอกแบบนั้นนะครับแล้วก็เฝ้าดูเขาชื่นชมผลงานเบียลซ่าอุทิศชีวิตตัวเองเพื่องานของเขามันใกล้เคียงกับคำว่าหมกมุ่นและหลงไหลด้วยซ้ำซึ่งไอ้ passion ตรงนี้แหละครับที่มันส่งต่อมาถึงตัวของเดแซร์บี้ด้วยส่วนเป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับไปหนึ่งคนครับถ้าเราพูดถึงหนึ่งในสัญลักษณ์ของกุนซือยุคใหม่ครับผู้หลงไหลโมเดลฟุตบอลผู้คิดค้นแท็กติกและไม่เคยหยุดพัฒนาเดแซร์บี้นั้นติดตามแนวทางของเป๊ปมาโดยตลอดครับถึงขั้นว่าเคยสละเวลานะครับไปดูเกมของไบเยิร์นมิวนิกในตอนที่เป๊ปคุมทีมอยู่แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งครับที่เป๊ป กัวร์ดิโอล่านั้นพาทัพเสือใต้มาเก็บตัว pre-season ที่อิตาลีนะครับเดแซร์บี้ก็เข้าไปหาเป๊ปเลยครับแล้วก็คล้ายกับตอนที่เขาได้รับการดูแลจากทางเบียลซ่าเนี่ยแหละครับจนถึงขั้นว่าสนิทสนมกันแลกเปลี่ยนพูดคุยสื่อสารซึ่งกันและกันเป๊ปเล่าให้ฟังนะครับพูดถึงเดแซร์บี้บอกว่าเราคุยกันโดยตลอดครับแล้วก็คุยเรื่องของฟุตบอลเป็นหลักแนวทางของเขาในการทำทีมฟุตบอลนะครับค่อนข้างแตกต่างจากรูปแบบวัฒนธรรมของฟุตบอลอิตาลีวิธีการเล่นของเขานำมาซึ่งความสำเร็จมากมายในทีมชาติเขากำลังเล่นฟุตบอลในแนวทางที่แตกต่างออกไป ซึ่งทีมอย่างซาซูโอโลคือตัวอย่างที่ดีเป๊ปชื่นชมแบบนั้นครับแล้วก็บอกว่าเดแซร์บี้เนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในวิธีการของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เป๊ปบอกว่ามันไม่สำคัญหรอกครับว่าคุณจะมีนักเตะที่มีคุณภาพมากน้อยเพียงใดครับแต่ถ้าคุณเชื่อ 100% ในแนวทางที่คุณต้องการจะเล่นคุณก็จะสามารถทำมันได้และมันไม่สำคัญด้วยว่าคุณจะเริ่มต้นแบบไหนสิ่งสำคัญคือวิธีการที่คุณเชื่อในทุกๆสโมสรที่ไปคุมทีมถ้ามีแนวทางที่มันชัดเจนยึดมั่นเป็นพื้นฐานทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ครับจากนั้นเดแซร์บี้ก็ไป สร้างผลงานที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกครั้งกับชัคตาโดเนตครับข้ามไปที่นู่นเลยครับในลีกของยูเครนแล้วก็พาทีมนั้นคว้าแชมป์ยูเครเนียนซูเปอร์คัพได้นะครับด้วยการเอาชนะคู่ปรับสำคัญอย่างดินาโมเคียฟแล้วก็เริ่มต้นได้ดีมากๆครับเป็นหนึ่งในคนที่ปลุกปั้นมิคาโลมูดริกปีกยูเครนที่ผลงานโดดเด่นเหลือเกินจนทั้งย้ายมาอยู่กับเชลซีเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับด้วยค่าตัวรวมแพ็กเกจทั้งหมดนะครับแตะ100ล้านยูโรครับอย่างไรก็ตามครับจากจุดเริ่มต้นที่มันกำลังไปได้สวยนะครับเขาคุมชักตาได้ประมาณ30นัดทุกอย่างก็หยุดนิ่งเพราะว่ามันเกิดสภาวะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนครับฟุตบอลเลยต้องหยุดไปด้วยแต่ว่าในช่วงว่างงานนะครับมันดำเนินไปไม่ถึง2เดือนเต็มด้วยซ้ำก็มีข้อเสนอมาจากไบรตันครับเพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นกันไบรตันเนี่ยขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2017-18 ครับภายใต้การคุมทีมของคริสฮิลตันซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในตอนแรกนั้นดู ติดขัดดูทุรักทุเลอยู่พอสมควรนะครับต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงโดย2ซีซั่นแรกนะครับพวกเขาจบอันดับที่15และ17ครับถือว่ารอดตายหวุดหวิดจนโทนี่บรูมนะครับซึ่งเป็นประธานของไบรตันแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าบรูมเป็นคนท้องถิ่นเป็นแฟนพันธุ์แท้ของไบรตันนะครับก็อยากจะท้าทายความต้องการความเชื่อของตัวเองเพราะเขามองว่าไบรตันสามารถเติบโตได้สามารถยกระดับขึ้นไปอยู่ในอย่างน้อยก็กลางตารางหรืออันดับเลขตัวเดียวได้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในซัมเมอร์ 2018 ครับดึงโค้ชรุ่นใหม่เข้ามานั่นคือแกรมพอตเตอร์ย้ายมาจากสวอนซีครับซึ่งวิธีการมันก็แตกต่างออกไปครับจากในยุคของคริสฮิลตันนะฮะไบรตันก็เป็นทีมเน้นระบบระเบียบวินัยดีเล่นหนักเล่นดุดันเน้นเกมรับรอจังหวะสวนกลับเป็นเรื่องปกติของทีมอยู่ในค่อนล่างของตารางแต่พอเปลี่ยนมายุคของพอตเตอร์ครับใช้เวลาในการวางรากฐานแบบใหม่โดยรูปแบบวิธีการเล่นที่มันยืดหยุ่นขึ้นสมดุลขึ้นรับทั้งทีมรุกทั้งทีมเล่นบอลบนพื้นและคอยฉกฉวยโอกาสในจังหวะเข้าทำโดยใช้เวลาให้มันน้อยที่สุดครับตลอดจนการบริหารจัดการซึ่งแกรมพอตเตอร์นั้นร่ำเรียนมาโดยตรงนะครับก็เป็นการปูรากฐานกันใหม่เลยซีซั่นแรกมันอาจจะใช้เวลาปรับจูนพอสมควรครับไบรตันจบอันดับที่15แต่ว่าการทำงานของพอตเตอร์มันคือวางแผนระยะยาวครับแล้วไบรตันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับเหมือนคุณปลูกต้นไม้แล้วมันก็ค่อยๆเติบโตออกดอกออกผลเช่นเดียวกับปรัชญาวิธีการเล่นในสนามรวมถึงการดึงนักเตะที่เข้ามาให้มันเหมาะกับแท็กติกของตัวเองเราได้เห็นนักเตะหลายคนครับที่มาแจ้งเกิดกับไบรตันแล้วก็ย้ายเข้ามาในยุคของแกรมพอตเตอร์ทั้งเรโดทอสซาดัมเว็บสเตอร์มอสเซสไคเซโดมาร์คุคูเรยาอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หรือแม้กระทั่งคาโอรุมิโตมะไล่ไปถึงบรรดานักเตะตัวเก่าที่กลับมาเล่นดีอีกครั้งหนึ่งครับอย่างเช่นอาดัมลาลาน่าหรือแดนนี่เวลเบกซึ่งมันก็บ่งบอกครับว่าไบรตันนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฤดูกาล 2021-22 ครับพวกเขาจบอันดับที่ 9 ของตารางนะครับเก็บไป 51 คะแนนและเป็นอันดับสูงสุดครับตั้งแต่ไบรตันก่อตั้งสโมสรเมื่อ 121 ปีที่แล้วเสียงชื่นชมเริ่มหนาหูมากขึ้นเช่นเดียวกับแสงสปอตไลท์ที่เริ่มสาดส่องมาถึงแกรมพอตเตอร์มากขึ้นจนซีซั่นนี้ครับ 2022-23 ครับแม้ว่าจะเริ่มต้นด้วยการเสียแข้งตัวหลักออกไปนะครับอย่างเช่นมาร์คคูคูเรยาหรืออีฟบิซูมาเองก็ตามแต่ไบรตันก็ยังรักษาความเสถียรของตัวเองครับความสม่ำเสมอต่อเนื่องได้และด้วยผลงานทั้งหมดแล้วครับก็ไปเข้าตาเชลซีท็อดด์โบลี่จ่ายเงินค่าชดเชยให้กับไบรตันถึง 21.5 ล้านปอนด์นะครับในการดึงแกรมพอตเตอร์ไปคุมทีมและนั่นเป็นที่มาครับของการรับตำแหน่งกุนซืออิตาเลียนคนนี้ครับโรแบร์โตเดชาบี้ครับเข้ามาแทนที่ของแกรมพอตเตอร์ซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจมากๆนะครับจากการเปิดเผยของสื่อชื่อดังอย่าง The Athletic นะครับเขาบอกว่ามีการพูดคุยกันอยู่หลายครั้งครับไม่ว่าจะเป็นโทนี่บรูมนะครับรวมถึงหัวหน้าฝ่ายบริหารนะฮะนั่นก็คือพอลบาร์เบอร์แล้วก็ผอ.ด้านเทคนิคครับอย่างเดวิดเวียครับ 3 คนนี่ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของไบรตันครับและมีการนัดคุยกับเดแซร์บี้อยู่หลายรอบเพื่อรับรู้เหมือนคล้ายๆว่าสอบสัมภาษณ์นั่นแหละครับแต่การพิจารณาของไบรตันเนี่ยมองในภาพรวมใหญ่ๆครับไม่ใช่แค่ผลงานกับชัคตาร์โดเนตเพราะผลงานตั้งแต่สมัยคุมซาโซโลหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันบ่งบอกชัดเจนถึงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของเดแซร์บี้ครับซึ่งน่าจะเข้ากับวิธีการทำงานของไบรตันและสำคัญครับในการสอบสัมภาษณ์สิ่งที่ทำให้บรรดาบอร์ดบริหารของไบรตันรู้สึกแปลกประหลาดใจก็คือเดแซร์บี้สามารถแจกแจงรายละเอียดได้หมดเลยครับในรูปแบบการเล่นของไบรตันในยุคแกรมพอตเตอร์และวิธีการทำงานว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรบ้างเรียกได้ว่าสอบผ่านครับเป็นที่น่าประทับใจมากๆสุดท้ายทุกอย่างก็บรรลุผลครับ 18 กันยายน 2022 ครับนั่นคือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการโรแบร์โต เดแซร์บี้กลายเป็นกุนซือของไบรตันด้วยสัญญา 4 ปีครับแต่คำถามที่มันตามมาก็คือการเปลี่ยนแปลงกุนซือกลางซีซั่นแบบนี้และจะทำได้ดีอย่างที่กุนซือคนเก่าเคยทำไว้หรือเปล่าซึ่ง 5 เกมแรกเนี่ยนะฮะมันก็ยังดูไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่แม้ว่าจะเปิดตัวด้วยการบุกไปเสมอลิเวอร์พูล 3-3 ที่แอนฟิลด์ก็ตามครับแต่รวมแล้วจาก 5 เกมแรกไบรตันไม่ชนะเลยนะครับในยุคของเดแซร์บี้เสมอ 2 แพ้ 3 มันก็อาจจะเป็นช่วงของการปรับจูนจริงๆครับการเรียนรู้การทำงานหรือการสื่อสารในการตอบโจทย์ของแท็กติกกุนซือคนใหม่แต่พอมาถึงจุดที่มันลงตัวนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นในเกมที่เจอกับเชลซีครับนั่นคือเกมที่แกรมพอตเตอร์นำเชลซีกลับมาเยือนถิ่นเก่าครับในการเจอกับไบรตันปรากฏว่าไบรตันถล่มเละเลยครับอัดเชลซีไป 4-1 และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับสร้างความมั่นใจทุกคนรู้แล้วว่าฟุตบอลของเดแซร์บี้เป็นแบบไหนเขายังคงยึดถือในระบบ 4-2-3-1 เหมือนเดิมครับแต่มาพร้อมกับกลยุทธ์ที่มันครอบคลุมถึงการเล่นเซตเกมการจบสกอร์จนไปถึงการทำลายจังหวะคู่แข่งซึ่งเขาเคยทำมาตลอดตั้งแต่คุมชักต้าหรือว่าซาซูโอโลไม่ว่าจะเป็นการเล่นฟุตบอลบนพื้นการจ่ายบอลที่แม่นยำเท้าสู่เท้า เน้นไปที่การเซตเกมตั้งแต่แดนบนครับและบางครั้งแท็กติกก็ยืดหยุ่นครับโดยเฉพาะในแนวรับผู้รักษาประตูเนี่ยนะฮะเป็น sweeper keeper ไปในตัวครับเรียกได้ว่าเป็นเซนเตอร์ฮาฟตัวสุดท้ายได้เลยและบอลก็จะถูกเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วครับออกบอลอย่างแม่นยำจากแดนของตัวเองโดยมีคู่กลางครับที่เป็นตัวเชื่อมสำคัญและฟูลแบ็กสมัยใหม่ครับที่พร้อมเติมเกมรุกเมื่อได้รูปแบบที่มันคงที่แล้วนะครับไบรตันก็ดันเกมรุกเพื่อหาช่องทางในการเล่นซึ่งก็มาจากปีกทั้งสองฝั่งนั่นแหละครับแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรุกอีกคนครับที่คอยเล่นกับหน้าเป้าซึ่งพร้อมจะลงมาเชื่อมเกมอยู่เสมอคร่าวๆก็คือมันเห็นภาพของการเล่นไปพร้อมๆกันเป็นทีมเวิร์กในพื้นที่แต่ละแดนเชื่อมถึงกันทุกแดนครับเขาทำให้นักเตะของไบรตันนั้นมีฟังก์ชันการใช้งานมากขึ้นครับและแต่ละคนก็สามารถตอบโจทย์อย่างเช่นเจลเวลมันก็เล่นได้ทั้งปราการหลังเล่นได้ทั้งฟูลแบ็กเอสตูปิยานครับเป็นแบ็กซ้ายแต่มีเกมรุกที่มันดุดันเหลือเกินถึงช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยแอสซิสต์ไปแล้ว6ครั้งนะฮะแล้วก็ใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยแหละครับเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมจากกลางขึ้นไปหน้ามิดฟิลด์ดีกรีแชมป์โลกสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับรวมถึงความปราดเปรียวการเล่นที่มันดูหวือหวาเหลือเกินจากริมเส้น คาโอรุ มิโตมะครับซึ่งทั้งสองคนหลังเนี่ยนะฮะคือดาวซัลโวและรองดาวซัลโวประจำทีมครับส่วนอีกฝั่งนึงก็เป็นหน้าที่ของซอลลี่มาร์ชครับที่น่าจะมีปีที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเหมือนกันนะครับยิงไป8ประตูกับอีก8แอสซิสต์หรือการแจ้งเกิดของเอวานเฟอร์กูสันครับหัวหอกดาวรุ่งวัยแค่18ปีหรือการค้นพบตำแหน่งใหม่ของปาสการโกสครับที่บางครั้งนั้นถอยมาเป็นฟูลแบ็กขวาหรือวิงแบ็กขวาได้ด้วยซ้ำไปแล้วก็ใช้ลูกครอสลูกการเปิดจากริมเส้นเนี่ยแหละครับเป็นอาวุธเด็ดทั้งหมดทั้งมวลครับมันเลยก่อร่างให้ไบรตันนั้นเหมือนยกระดับขึ้นมาความแตกต่างถ้าเราพูดกันแบบให้มันชัดเจนนะครับสิ่งที่เราเห็นคล้ายๆกันก็คือมิติในการเล่นเกมรุกของไบรตันในยุคเดแซร์บี้ดูมีความหลากหลายมากกว่าในยุคของแกรมพอตเตอร์ซึ่งยุคของพอตเตอร์เนี่ยวางรากฐานในเรื่องของการเซตเกมบิวอัพจากด้านหลังบอลบนพื้นมาแล้วแล้วก็ความเหนียวแน่นระเบียบวินัยดีแต่เดแซร์บี้มาต่อยอดขึ้นมาอีกครับยกระดับเกมรุกให้มีความหวือหวามีความปราดเปรียวและหลากหลายมิติมากขึ้นและสำคัญครับพวกเขากลายเป็นหนึ่งในทีมที่มีเปอร์เซ็นต์การครองบอลยอดเยี่ยมมากๆนะครับช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับเฉลี่ยออกมาแล้วในแต่ละเกมเนี่ยไบรตันครองบอลได้มากถึง 60% ครับหรือแม้กระทั่งในเกมที่แพ้ต่ออาร์เซนอลนะครับ2-4ไบรตันก็ครองบอลได้มากกว่าอาร์เซนอลครับหรืออีกหนึ่งเกมในนัดที่บุกไปเอาชนะเชลซีได้ถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับเราก็ได้เห็นอีกหนึ่งมิติที่น่าสนใจกับการเซตเกมจากด้านหลังของไบรตันใช้ผู้เล่นถึง6คนนะครับถ้ารวมผู้รักษาประตูก็เป็น7คนแล้วก็รอให้คู่แข่งนั้นดันขึ้นมาบีบขึ้นมาจนเกิดพื้นที่ว่างด้านหลังครับซึ่งการโจมตีเนี่ยมีผู้เล่นถึง4คนของไบรตันครับที่รอในจังหวะสอดประสาน ตั้งแต่ริมเส้นจนมาถึงตรงกลางอดัมเวบสเตอร์ครับหนึ่งในขุนพลคนสำคัญเนี่ยบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เดแซร์บี้ย้ำก็คือใช้เวลาให้คุ้มค่าเมื่อได้ครอบครองบอลครับไม่ต้องรีบค่อยๆเล่นเอาให้แน่ใจเอาให้ชัวร์ต่อให้จะมีผู้เล่นคู่แข่งเนี่ยเข้ามากดดันก็ตามแต่ครับแต่คุณต้องมั่นใจตัวเองและมั่นใจในเพื่อนร่วมทีมเว็บสเตอร์บอกว่าที่เห็นในสนามเนี่ยมันอาจจะดูง่ายครับแต่ว่าช่วงการซ้อมนั้นหนักหนามากกว่าจะได้แบบนี้เนี่ยโอ้โหใช้เวลาอยู่พอสมควรซึ่งเขาก็ย้ำนะครับว่าสิ่งที่โค้ชบอกก็คือหากคุณมีเวลาอยู่กับลูกบอลเนี่ยมากพอครับบางทีคุณก็ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่อะไรมากมายใช้ลูกฟุตบอลเนี่ยแหละครับเดินทางไปไม่ต้องรีบเก็บบอลไว้และเมื่อคู่แข่งเข้ามาเอาชนะให้ได้และทุกอย่างมันจะก่อให้เกิดโอกาสครับหลังจากนี้น่าสนใจครับโอเคครับการตกรอบรองชนะเลิศในศึก FA คัพเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ไบรตันก็ได้รับเสียงชื่นชมมากมายอยู่ดีครับและการปลุกปั้นเดอะซิเก้าทีมนี้ครับจะไปได้ไกลขนาดไหนณเวลานี้ครับไบรตันอยู่อันดับที่8ของตารางซึ่งมีโอกาสสูงมากครับที่จะทำสถิติได้ดีกว่าในยุคของแกรมพอตเตอร์ที่เคยจบอันดับ9นั่นคือสถิติสูงสุดที่เคยทำเอาไว้และมันเพิ่มเติมด้วยมิติการเข้าทำในยุคของเดแซร์บี้เนี่ยแหละครับที่เข้ามายกระดับให้ไบรตันกลายเป็นทีมที่เล่นสนุกมากขึ้น ซึ่งเดแซร์บี้ก็ชื่นชมไปทางแกรมพอตเตอร์นะครับสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าขอบคุณแกรมพอตเตอร์มากครับที่ทำให้ผมได้พบกับทีมอันยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งอย่างมากตอนนี้ผมก็พยายามส่งไอเดียใหม่ๆเพิ่มเติมลงไปให้กับผู้เล่นชุดนี้และเรากำลังมีชีวิตชีวาอย่างมากครับในการเล่นฟุตบอลเพื่อทำอันดับให้ดีที่สุดเมื่อจบฤดูกาลเป็นอีกหนึ่งโค้ชที่น่าสนใจครับระยะเวลาไม่ถึง1ปีครับในการปรับเปลี่ยนไบรตันที่มีพื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับให้ยกระดับขึ้นมาและดีขึ้นกว่าเดิมบางทีถ้ารักษาความสม่ำเสมอแบบนี้ไปเรื่อยนะครับชื่อชั้นของเดแซร์บี้รวมถึงความสนใจจากบรรดาทีมยักษ์ใหญ่น่าจะเพิ่มเติมมากขึ้นไม่รู้อีกนานแค่ไหนนะครับเขาอาจจะยังสนุกอยู่กับไบรตันก็ได้แต่ถ้ามีโอกาสเข้ามาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดแซร์บี้จะตัดสินใจแบบไหน แต่อย่างไรก็ตามครับผมเชื่อว่าแฟนไบรตันนั้นน่าจะสนุกมีความสุขกับฟุตบอลของกุนซืออิตาเลียนคนนี้ครับโรแบร์โตเดแซร์บี้ครับ ขอให้เข้ามาบอกกันได้ครับรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเหมือนเดิมนะครับและก็ถ้าชื่นชอบวันนี้ของเราครับมีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ